สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับด้วยการรับเหรียญฟรีๆจากแอปแจกเงินฟรีนั่นเองนะครับทุกๆ 60 นาทีนะครับและนี่ก็คือเป็นอีเมลที่ผมได้รับมาเป็นอีเมลของประวัตินะคือเหรียญที่ทางแอปเขาฝากมาให้นะครับนี่ทุกคนได้รับมาอยู่ที่ 0.00140501 BCH นะครับของวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2023 ก็คือวันนี้เองนะครับได้รับเหรียญมาเวลา 8:31 นาทีนะครับเป็นแอปอะไรแล้วก็ต้องทำเงินยังไงมีการลงทุนหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าทำเงินฟรีเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีเป็นแอปเกี่ยวกับการแจกเหรียญฟรีๆนะเป็นเหรียญของ BCH หรือ Bitcoin Cash นั่นเองนะครับก็นะครับเหรียญนี้สามารถที่จะถอนได้หลายกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นของ Binance Bitkub นะครับ Faucet Pay นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีกระเป๋าเหรียญไหนก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปนี้ได้เลยนะครับแอปนี้ก็เป็นแอปหนึ่งที่สามารถหารายได้ทุกสัปดาห์นะครับถ้าหากว่าเรานะครับมีเหรียญขั้นต่ำในการถอนเงินถึงเนาะถ้าถึงเหรียญขั้นต่ำปั๊บระบบก็จะทำการโอนเหรียญเข้าบัญชีหรือเข้ากระเป๋าของ Bitkub หรือ Binance ของเราได้เลยนะครับอัตโนมัติเนาะซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับมานะครับเมื่อ 8 โมงเช้าหน้าที่อีเมลเข้ามานะครับก็นะครับเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยนะครับ Bitcoin Cash Giveaway นะครับเป็นแอปนี้เลยนะครับเป็นแอปสีเขียวนะครับแล้วก็มีตัว B เหมือนคล้ายกับ Bitcoin เนาะชื่อว่า Bitcoin Cash Giveaway นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่เรานั้นสามารถหาเงินหรือสามารถรับเงินได้ฟรีๆนะมากดรับเงินฟรีๆทุกๆ 60 นาทีนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นการแจ้งเตือนนะเพจเอาหมายถึงว่าได้ทำการชำระเงินนะครับเข้ามาเนาะอันนี้คือไม่ใช่เงินคือเป็นเหรียญเนาะถ้าจะเป็นเงินคือเราก็นำเหรียญตรงนี้ไปขายต่อในตลาดนะครับของ Exchange ของ Bitkub เราถึงจะได้เงินเป็นเงินบาทนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าสำหรับเหรียญนี้ตอนนี้มีราคาอยู่ที่กี่บาทนะครับก็เป็นหลักพันแน่นอนเนาะในส่วนของเหรียญ BCH นะครับต่อ1 BCH นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบนะครับในส่วนของ Bitkub นะครับว่ามีเหรียญเข้ามาจริงหรือเปล่าทุกคนนะนี่ทุกคนเนาะเวลา 7:20 นาทีนะครับก็ได้รับเหรียญเข้ามาในระบบนะครับได้ฝากเข้ามา ตั้งแต่เวลา 7:20 นาทีอีก แต่ว่าอีเมลเข้ามาเวลา 8:30 นาที late ประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีนั่นเองเนาะก็นะครับเป็นในส่วนของการยืนยันว่าแอปนี้ยังสามารถที่จะรับเงินได้อีกยังสามารถที่จะสร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทตรงนี้นะครับผมนะและนี่คือประวัติที่ผมได้รับมาทุกสัปดาห์นะครับนี่ทุกคนนะนี่วันที่ 8 อันนี้วันที่ 21 นะครับเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันเนาะก็ห่างกันเป็นแค่ 7 วันนะครับแล้วก็อันนี้คือวันที่ 7 เนาะเพราะว่าวันที่ 14 นั้นผมไม่ได้เข้ามาเล่นแอปเนาะถ้าหากว่าวันไหนเราไม่ได้เข้ามาเล่นแอปนะครับเราจะได้รับเหรียญในส่วนของสัปดาห์ถัดไป ถ้าเราเล่นแอปในส่วนของสัปดาห์ถัดไปนะครับฉะนั้นภายใน 1 สัปดาห์นั้น เราต้องกดเข้ามาเล่นอย่างต่ำก็คือ 1 ครั้งนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับอันนี้คือประวัติที่ผมได้รับมาที่ผ่านมาเลยครับโอ้โหเยอะมากทุกคนนี่ทุกคนเนาะมาจากแอปเดียวเองทุกคนเนาะในส่วนของเหรียญตรงนี้นะครับผมนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูนะว่าราคาเหรียญนี้มีค่าเท่ากับกี่บาทนะครับ ในส่วนของเหรียญ BCH หรือ Bitcoin Cash ตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 1 BCH เท่ากับอยู่ที่ 4,650 บาทนะครับ ตรงนี้เนาะก็ราคาตรงนี้นะตกอยู่นะก็ติดลบ 21 ไม่ใช่ 21 ดิติดลบนะ 2% นะ 2.15% ด้วยกันนับจากราคา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนเนาะอันนี้คือกราฟของรายวันนะครับ นี่ทุกคนเนาะก็ ถึงนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็นะครับน่าจะถึงประมาณ 5,000 กว่าบาทเนาะแต่ว่าพอมาถึงสัปดาห์นี้ก็ตกนะครับราคาตกลงมาเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของวิธีการ เล่นเกมหรือวิธีการรับเหรียญฟรีๆกันนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันได้รับเงินจริง มันได้รับเหรียญจริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็เราต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะได้มันหนึ่งเลยต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับ Bitcoin Cash Giveaway เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณก็กดแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็เตรียมอะไรบ้าง เตรียมอีเมลนะครับ เตรียมอีเมลที่จะสมัครสมาชิก แล้วก็เตรียมในส่วนของกระเป๋า wallet เนาะซึ่งของผมก็คือผมเลือกเป็นของ Bitkub ผมใช้กระเป๋า wallet ของ Bitkub นะครับมาผูกไว้นั่นเองนะ คุณก็ต้องเตรียมแค่ 2 อย่างนี้นะ เมื่อคุณกดมานะ เมื่อคุณสมัครเรียบร้อยแล้วก็ผูกกับบัญชี Bitkub เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ สิ่งแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่นะครับนี่เลยทุกคนนะเป็นเมนูอันนี้เลยนะครับ เป็นการรับเหรียญฟรีๆนะครับ ทุกๆ 60 นาที ก็กดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ กดปั๊บเลยนะครับ ทีนี้ทางระบบก็จะให้เราเล่นเกม เกมอะไร เกมการสุ่มรับเหรียญนั่นเองนะ กด Spin Prize นะครับ ซึ่งผมมี 2 ครั้งก็คือ Spin มีอยู่ 2 ครั้งด้วยกันนะ กด Spin Prize 1 ครั้งปั๊บนะ ระบบก็จะทำการสุ่มข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ไม่สุ่มข้างบนนะ ข้างบนมีตัวเลขเยอะกว่าใช่ไหมทุกคนเนาะ ข้างบนนี้ก็ยิ่งเยอะกว่าใช่ไหม แต่ว่าตอนที่เรากด spin ครั้งแรกมันจะสุ่มแค่ข้างล่าง ถ้าสุ่มไปตกที่ 71 เราก็จะได้รับที่ 71 นะ แต่ว่าเรามีตัวเลือก ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งได้ 230 เราก็เลือกเลยว่า 71 กับ 230 อันไหนมากกว่ากัน แน่นอนคือ 230 ใช่ไหม เราก็เลือก 230 นะครับ เหรียญก็จะถูกโอนเข้าบัญชีของ Bitcoin Cash Giveaway ก่อนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรานะ ก็จะมาลองนะครับ แต่ถ้าว่าเรากด spin ปั๊บ มันไปตกที่ตัว B ตัวนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้นะครับ ระบบก็จะทำการเด้งไปข้างบนนะครับที่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเหรียญต่อนะ มันก็จะสุ่มต่อนะครับ ถ้าตกที่ 555 ก็มีโอกาสรับที่ 555 แต่ถ้าอยากได้ข้างบนนี้ ต้องให้มันตกที่ต้องให้มันหยุดนะที่ตัว B สีทองนะ เราถึงจะได้รับโบนัสข้างบนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 100,000 BCH Satoshi นั้นมีน้อยมากนะครับ ก็คือมีอยู่ที่ 0.40% นะครับ แต่ว่าเคยมีคนได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนใหญ่ของผมนะผมได้ก็คือจะได้ 45% ตรงนี้แล้วก็ 49% มากกว่าตรงนี้นะที่ผมได้เนาะ ยังไม่เคยได้ 5.60% หรือ 0.40% ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาลองเลยนะครับ กดตรงนี้เลยปั๊บเลยทุกคน ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการสุ่มแล้วทุกคน ปาร์ตเลยนะครับ ได้มาอยู่ที่ 41 นะครับ ก็ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 80 นะครับ ก็แน่นอนคือ 80 เยอะกว่า แต่ถ้าเรายังอยากกดอีกนะครับ แต่ spin เราหมดนะ เราต้องไปหา spin เพิ่มจากการที่เรากดคำว่า more spin ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาให้เราดูวิดีโอ 1 วิดีโอนะ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปวิดีโอมีความยาวนะประมาณ 15-30 วินาที ถ้าเราดูจนจบแล้ว เราก็สามารถที่จะมาสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะ มันจะมีให้เราสุ่มเพิ่มอีก 3 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็กด more spin ได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับดูจนจบแล้วนะครับ เราก็ได้รับในส่วนของspin นะครับเพิ่มเข้ามา 3 ครั้ง เราก็กด spin ต่อไปได้เลยนะครับ และนี่เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่เราจะกด spin ไปนะครับ ดูซิได้มาอยู่ที่ 70 นะครับ ต่อมานะครับกดต่อไปเลยนะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่นี่ทุกคนนั้นได้รับโบนัสแล้วทุกคนนะมันก็จะขึ้นไปข้างบนนี้ต่อนะครับ แล้วก็จบลงที่ 605 นะครับ ก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เนาะก็เหลืออีกอันหนึ่งนะกดเข้าไปต่อนะครับผม โอเคนะครับทีนี้ทุกคนเนาะดูมาโอ้โห ได้แค่ 165 นะครับ ถ้าเราอยากลงต่อก็กด more spin ต่อแต่ว่าผมพอใจแล้วก็จะกดที่ 605 แล้วก็กดว่า yes ไปนะครับ ตรงนี้นะ โอเค congratulation ไม่ใช่ที่ continue นะครับ กด continue ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อมานะครับ เราก็ต้องรออีก 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีตามที่ผมบอกนะ ก็จะสามารถมากดได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเรามาดูช่องทางการหาเหรียญช่องทางต่อไปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับในส่วนของช่องทางต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของ Time Offer Wall หรือ Earn More Satoshi นะครับ Earn More Satoshi หรือ Offer Wall ก็คือเป็นในส่วนของภารกิจที่เราจะทำด้วยการโหลดแอปพลิเคชัน จากการทำแบบสำรวจหรือแบบสอบถามนะครับ อันนี้ใครเป็นสายโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจก็ลองนะครับในส่วนของเมนูนะครับ Playtime หรือ Adgen นะครับได้เลยนะครับ หรือใครที่สนใจในส่วนของการทำแบบสำรวจนะหรือแบบสอบถามก็มาลองที่เมนู Profit Survey หรือ Lab Survey ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็คือเป็นในส่วนของการหาเหรียญนะครับจากเกม Space อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอีกทุกคนเพราะว่าเป็นเมนูใหม่ทุกคนนะตรงนี้เนาะก็คือผมก็ยังไม่เคยลองเนาะผมมักจะมาทำเมนูนี้กับเมนูโบนัสนี่ทุกคนเนาะเมนูนี้คือเป็นการสุ่มรับเหรียญเช่นเดียวกันเนาะเหรียญจะมีแค่ 3 อันนี้เองเนาะ115 เหรียญ130 เหรียญ103 เหรียญเราจะสุ่มว่าเราได้รับมาไปเท่าไหร่เนาะซึ่งเราจะสุ่มแต่ละครั้งเราต้องรับชมวิดีโอทุกครั้งในการสุ่มนะ ก็กดคำว่า get reward แล้วก็รับชมวิดีโอไปเลย 1 ครั้งด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบแล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับปาร์ตเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ระบบก็จะสุ่มนะครับว่าเราได้รับมากี่แต้มนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 130 แต้มด้วยกันนะครับ ให้เรากดคำว่า continue นะครับ นี่เลยนะกดตับเลยนะครับ เมื่อกี้เหรียญก็จะถูกโอนไปแล้วตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะกดได้ต่อจนกว่ามันจะขึ้นเป็นในส่วนของเวลานับถอยหลังนับเดี๋ยวผมจะลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็รับชมวิดีโออีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ผมนะดูว่าผมจะได้ 165 หรือ 96 หรือ 155 นะครับ โอ้โห ได้มาอยู่ที่ 155 เลยนะครับ กดคำว่า continue ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับเราก็ยังสามารถที่จะกดได้ต่อได้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า จนกว่ามันจะขึ้นนะเป็นในส่วนของเวลานับเวลาตรงนี้นั่นเองนะเราก็จะต้องรอให้เวลาหมดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นการ invite friend earn 10%นะคือการโปรโมทแอปหรือการแนะนำเพื่อนหรือแนะนำใครก็ตามที่เขาสนใจในการเก็บเหรียญนะครับ BCH ฟรีๆนะครับ ก็ให้เราคัดลอกลิงก์นี้ และส่งไปให้เขาดาวน์โหลด แล้วก็สมัครผ่านลิงก์ของเรา ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ก็เราจะได้รับอยู่ที่ 10%นะจากที่เพื่อนของเราทำได้ สมมติเพื่อนของเราทำได้ 100 คะแนนนะหรือ 100 BCH Satoshi ระบบจะให้เรา 10%ก็คือ 10 คะแนนด้วยกันเนาะส่วนเพื่อนก็จะรับอยู่ที่ 100 คะแนนเต็มๆนะไม่ใช่ว่าหักจากเพื่อนทีตรงนี้นะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับ ก็ขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ 5,000 ซาโตชินะของผมเนาะคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงขั้นต่ำการถอนเงินได้โดยที่มากดที่คำว่า payment threshold หรือเปล่าที่ short อันนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็เลือกนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วของ5,000นะมีแค่ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 20,000 100,000 แล้วก็ 1 ล้านซาโตชินะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะโอเค เมื่อถึงขั้นต่ำที่เรามีอยู่ของผมก็คืออยู่ที่ 5,000 ใช่ไหม ระบบก็จะบอกนะครับว่า next payout ก็คือการชำระเหรียญขั้นต่อไปก็คือวันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่ 7 เดือนมีนาคมนะ ระบบก็จะโอนไปอัตโนมัติเมื่อถึงวันที่ 7 แล้วก็ถ้าเหรียญเรามีมากกว่า 0.00079932 นั้น ก็จะโอนทั้งหมดที่เรามีอยู่ณปัจจุบันก็คือณวันที่ 7 เดือนมีนาคม 2566 นะครับผมนะ และนี่คือ last payout ก็คือการถอนเงินทางการโอนเหรียญที่ผ่านมาคืออันนี้นั่นเองเนาะนี่ทุกคนนะยอดเหมือนกันเนาะประวัติการโอนเหรียญนะครับนี่ทุกคนนะอันนี้คือประวัติเนาะ ก็ได้รับมาทุกเดือนนะครับนี่ทุกคนเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวนี้อย่าพลาดนะแอปดีๆแบบนี้จ่ายเงินจริงไม่ต้องชวนเพื่อนก็สามารถที่จะถอนเงินได้เช่นกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็มาอัปเดตแอปหาเงินฟรีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจ หรือถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบวิดีโอนี้แล้วก็ชื่นชอบแอปประเภทนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับช่อง ANC Studio ก็จะพยายามหาช่องทางหาเงินฟรีให้กับเพื่อนๆ หรือไอเดียหาเงินออนไลน์ให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ